ถ้าจะพูดถึงวิธีการเพิ่มค่าพลังภายในเกม Black Clover หลายๆ คนอาจจะโฟกัสในการอัพดาวตัวละคร อัพ skill หรือหาอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวละครเหล่านั้น แต่จริงๆแล้วนะครับในตัวเกมมันมีอีกหนึ่งวิธีครับที่ช่วยเพิ่มค่าพลังให้เราแบบเยอะมากๆ skill ของตัวละครที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งวิธีนี้อาจจะยากเป็นพิเศษแต่บอกเลยครับว่าขอแค่มี หนึ่งถึงสอง ชิ้นครับตัวละครตัวนั้นจะเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆจะมีอะไรบ้างก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ ซึ่งวิธีการหาอุปกรณ์หรือว่าประดับระดับ LR นะครับ ต้องบอกกันก่อนว่าประดับระดับ LR เนี่ยเป็นประดับที่ช่วยในการเพิ่มสถานะให้กับตัวละครของเราแบบเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นสาย Attack สาย Debuff Support หรือว่าแทงก็ตามนะครับ ซึ่งในส่วนของประดับเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับตามอุปกรณ์ของเราเลย นั่นคือระดับ เอส อาร์ ระดับ ยู อาร์ แล้วก็ระดับ LR ซึ่งในส่วนของประดับระดับ LR เนี่ยจะเพิ่ม status ให้เราแบบเยอะมากๆ แล้วก็ค่า ซี พี ที่สูงมากขึ้น ใครที่สามารถตีบวกครับ ตีบวกอุปกรณ์ได้ มันก็จะมีส่วนการปลดล็อกฟังก์ชันตามการบวกแต่ละขั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วน Attack Def เอส พี Crit Rate Crit Resistance ต่างๆนะครับ ในตัวเกมมันมีให้ ซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่หายากมากๆ แล้วผมก็ได้มีการ drop มาแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ แต่เสียดายมาก เป็นของประเภท support นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ crit rate นะครับ ประดับก็จะมีอยู่ สาม ตำแหน่งก็คือต่างหูสร้อยคอ แล้วก็แหวนนะครับ ซึ่งวิธีการหานะครับที่ผม drop มาในชิ้นแรกนะทุกคน นั่นคือในส่วนของการลงท้าทายจำกัดเวลา การลงท้าทายจำกัดเวลาเนี่ยมันจะมี dungeon ให้เราลง สาม dungeon หลักๆ ก็คือพวกนี้ให้เราลง ซึ่งแต่ละรอบมันจะ run แตกต่างกันไปนะครับ บางช่วงก็เป็นช่วงของอุปกรณ์ บางช่วงเป็นของประดับ เป็นของหินตีบวก เป็นของศิลา แล้วแต่รอบว่าจะ run อะไรมา ซึ่งถ้าตรงกับ run ที่เป็นการเอาอุปกรณ์มาเนี่ย พยายามลงดันที่มันสูงที่สุดนะครับ เพื่อเพิ่ม rate การออกนะครับสองอันเนี้ยระดับ ห้า กับระดับ หกเนี่ยก็มีโอกาสออก แต่โอกาสที่จะออกดีที่สุดจะเป็นในส่วนของระดับที่ หก เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันพวกนี้เห็นไหมเห็นเพิ่มขึ้น หรือว่าของรางวัลในตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับของระดับที่ ห้า แล้วก็ที่ สี่ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเราลงระดับที่สูงขึ้นได้ก็จะมีโอกาสออก แต่ก็ต้องลุ้นอีกทีนะว่าเราจะได้รับมาหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ดวง แต่เชื่อว่าทุกคนสามารถได้รับแน่นอน สายฟรีหรือว่าสายเติมก็ต้องมาวัดดวงกันอีกทีว่าจะได้ไหม อันนี้คือแบบโอกาสได้รับนะครับ แต่บอกเลยว่ามันยังไงก็ได้แหละ อย่างน้อยก็สักชิ้นแหละทุกคน ต้องมีการ drop ออกมา แค่จะตรงสายที่เราจะใช้งานหรือเปล่านะครับผม อย่างต่อมาครับ นั่นก็คือการ craft ขึ้นมานะครับจากวาเนซ่าทุกคนฟาร์มอุปกรณ์กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่เราฟาร์มกันนะครับ บางคนเลือกที่จะเอาอุปกรณ์เหล่านั้นไปทำการย่อย แต่ในสูตรนี้ครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับมาทำการประดิษฐ์เครื่องประดับกันก่อน ซึ่งในการประดิษฐ์เครื่องประดับนะครับมันจะมีให้เลือกในส่วนของครบเซตสร้อยคอแหวนแล้วก็ต่างหู ถ้าเลือกแบบครบเซตเราจะไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มครับ แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของสร้อยคอแหวนต่างหูเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการชิ้นไหนแต่มันต้องเสียใบ clover ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้ม เราก็ไปในส่วนของการครบเซตนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกอุปกรณ์ที่ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมด สิบ ชิ้น จะเป็นระดับของ ยู อาร์ ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง craft พวกนี้ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมถ้าเรา สิบ ชิ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสออก ยู อาร์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออก เอส เอส อาร์ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณต้องการได้ของที่ระดับสูงนะครับ แนะนำว่าให้ทำการ ไปทำการสร้างก่อนอันดับแรก นี่ให้ทุกคนไปสร้างอุปกรณ์ จากนั้น เลือกเซตตรงนี้นะครับ จากนั้น เลือกของเป็น R เป็น ยู อาร์ สอง ชิ้น แล้วก็เป็น เอส เอส อาร์ ทั้งหมดเลย ก็เลือกมา ยู อาร์ สักสองชิ้นที่เราไม่ได้ใช้ อันนี้เราจะคัดแยกกันก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมก็ที่เหลือก็เลือกทั้งหมดนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีโอกาสออก แอล อาร์ ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นระดับอุปกรณ์ แล้วก็ craft ไปเลยปึ๊บ อ่ะ โอ้โห ขนาดออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เอส อาร์ ออกน้อยสุด มันยังออก เอส อาร์ ให้ผมอะคิดดูอะทุกคน เราก็เลือกไป แล้วก็ เลือกตรงนี้สองชิ้น แล้วก็เลือกไปครับ ยังไงก็ได้ครับ ให้ได้อุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ อ่ะ เมื่อได้ระดับ แอล อาร์ แล้วเราก็มาดูในส่วนของออฟหลัก ออฟรองว่าตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า เรามาตีบวกสักบวกแปด ถ้ามันได้เป็นแบบ M Attack Attack หรืออะไรที่เราต้องการที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใช้ เราก็ล็อกไว้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการ ทุกคนกลับไปที่ในส่วนของ วาเนซ่า จากนั้นไปที่ในส่วนของการประดิษฐ์เครื่องประดับครับ ในส่วนนี้ถ้าใครอยากจะได้ของประจำตัวที่เราต้องการจริงๆ ผมก็จะแนะนำให้เลือกในตำแหน่งที่เราต้องการเลย แต่ใครคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ หรือว่า Black Clover เราหายาก เราอาจจะเลือกในส่วนของครบเซต แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเลือกที่จะเอาในส่วนนี้ไปเลยเป็นหลักนะครับ เพราะอย่างน้อยอ่ะ ถ้ามันติดขึ้นมาจริงๆ เรายังมีโอกาสที่จะได้ตรงสายที่เราเล่น และในส่วนนี้ครับ ต้องวางเป็นของ แอล อาร์ เท่านั้นนะครับทุกคน ใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ จะต้องใช้ Black Clover อยู่ทั้งหมด หนึ่ง ชิ้น มีโอกาสออก เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยู อาร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ แอล อาร์ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เพิ่มครับ คุณเห็นศิลาตรงนี้ไหมครับ อันเนี้ยก็คือวัสดุขัดกร่อนนะครับ ก็คือเราสามารถเอาเนี้ยมาดึงเปอร์เซ็นต์จาก ยู อาร์ มาให้ แอล อาร์ ได้ แต่ก็จะเป็นการ random อีกที แล้วก็วัดดวงกันอีกทีว่าจะออกตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ซึ่งในส่วนนี้มาเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ลองสักหน่อยละกันนะครับ ผมจะเอาอันที่ผมไม่ได้ใช้ ก็แอบเลือกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บางอันนี้ยังไม่ได้ลอง test เลย โอเค ประมาณนี้ละกัน ขอนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ประดิษฐ์ ออกไหม อือหือ เป็น ยู อาร์ นะครับผมก็เป็นสาย def นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีที่สองนะครับ ก็มาวัดดวงกันอีกที อย่างต่อมาครับ นั่นคือในส่วนของวิธีที่สามนะครับ ก็คือการไต่หอคอย ซึ่งการไต่หอคอยโถงภาพลวงตาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของหอ แปดสิบ เนี่ยจะเป็น กล่องหีบสุ่มนะครับ แอล อาร์ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ได้เพชร พันสองร้อย แล้วเวลาลงไหลไปเรื่อยๆ หลายระดับนะครับ ไปจนถึงระดับที่ เก้าสิบ เนี่ยปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแบบเลือกแล้วนะครับ เก้าสิบ ขึ้นไปจะเป็นแบบเลือก ต้องการชิ้นไหนเลือกได้เลยครับ แล้วก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด พันสองร้อย ซึ่งทีมที่ใช้ก็จะเป็น แปด ตัวละครหลักๆ ที่เราใช้ปกติก็จะเป็น ไลอา โนเอลชุดว่ายน้ำ จูเลียส มิโมซา ราเดส มาสหรือแม้กระทั่งตัวละครชามี่ชุดว่ายน้ำครับแล้วแต่การบิวเอาไปใช้นะครับก็มีหลายๆคนทำวิธีการผ่านเนาะแล้วก็ไต่จนถึงชั้นที่หนึ่งร้อยนะครับก็สามารถไต่กันขึ้นมาได้ที่เหลือก็จัดเซตจัดอุปกรณ์กันดีๆในส่วนของชั้นหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้รับมาทั้งหมดสองกล่องซึ่งเป็นกล่องแบบเลือกเลยนะทุกคน แปดสิบ จะเป็นแบบสุ่ม เก้าสิบ กับหนึ่งร้อย จะเป็นแบบเลือกจะได้ทั้งหมดสามกล่องเราสามารถเลือกเซตที่เราต้องการได้เลยนะครับแค่มาลุ้นอีกทีว่าจะได้ออฟรองอะไรอันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ คุ้มมากๆนะทุกคนถ้าสามารถเลือกได้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นวิธีการได้แบบชัวร์ๆแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับการไต่หออาจจะยากในการไต่หอสามารถ search วิธีการไต่หอต่างๆได้ครับติดระดับไหนติดชั้นไหนก็ลอง search ดูนะเพราะว่ามีคนแนะนำกันเยอะพอสมควรนะครับในส่วนนี้อย่างต่อมานะครับวิธีการได้รับมานี่คือการเติมนะสำหรับสายเติมทุกท่านนะครับในการเติมในตัวเกมนะครับมันจะมีกิจกรรมแต้มไมค์อยู่นะครับก็คือไปถึงแต้มไมค์ที่ต้องการเวลาเราไปถึงแต้มไมค์ครับมันจะมีกล่องพวกนี้ไว้ที่เป็นการเลือกอุปกรณ์และเวลาไปสูงๆนะครับเนี่ยประมาณ สองพัน เนี่ยเราจะได้รับกล่องเลือกที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเลือกอุปกรณ์กล่องเลือกประดับนะครับมันจะมีอยู่ในนี้นะครับให้เราเลือกนะครับแต่มันต้องแบบตรงๆไหมก็คือต้องเติมเยอะพอสมควรนะครับคือแต้มไมค์เป็นหมื่นเลยด้วยอันนี้ของเลือกอ่าอุปกรณ์เอ้ยอันนี้เลือกเซตเหรออ๋อเป็นเลือกเซตของอุปกรณ์นะครับเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งหมื่นแต้มใหม่ก็อยากรู้ว่าต้องเติมเท่าไหร่ครับก็ลองมาคำนวณว่าเติมแต่ละแพ็คเนี่ยได้กี่แต้มใหม่นะครับมันก็จะมีบอกในตัวเกมในส่วนนี้ก็ต้องมาวัดกันอีกทีถ้าเราเป็นสายเติมหนักอันนี้จะเป็นของสายเติมนะครับยังไงก็ได้แต่ถ้าอยากเติมถูกกว่าการเติมเองก็ต้องร้าน OverTopup ได้เลยนะครับผม อันนี้คือวิธีที่เราจะสามารถได้รับในส่วนของพวกประดับระดับ LR นะครับก็หลังจากที่ผมทำให้ทำการไต่แปดสิบผ่านแล้วนะเรามาเปิดลุ้นกันหน่อยละกันนะว่าผมจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่าหลักๆเลยผมไม่ขออะไรมากขอให้เป็นสายของ Attack เป็นหลักเลยเน้น Attack เพื่อว่าจะเป็นตัวแบกของเราเมื่อเราพร้อมแล้วจากนั้นก็ทำการสุ่มกันเลยทุกคนปึ๊บ ได้ของ debuff โอ้โหแอบเสียดาย ได้เป็นของ debuff ซึ่งตัวละคร debuff ก็ พี่โลตัสรับจบอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ วิ่งออกแต่ของ debuff เลยอ่ะอืม crit damage ถ้าเปลี่ยนเป็น Attack ได้จะดีมากใส่ไปแล้วก็ทำการตีบวกได้ก็ดีนะครับก็มาลุ้นกันว่าออฟรองเราจะได้อะไรแล้วก็ใครที่ได้หิน reset นะครับหรือว่าหินเปลี่ยนออฟเนี่ยก็มาเปลี่ยนได้นะว่าจะเอาออฟที่เราต้องการออฟอะไรถ้าเราทำพวกนี้ครบบวกสิบสองยังไงค่าพลังคุณก็เยอะครับเนี่ยเยอะมาก ในส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยแบบเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มในค่าพลังให้กับเพื่อนๆได้พอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาประดับระดับ LR นะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ